ว่า จำ password ได้เดี๋ยวพี่สมโพธจะอธิบายอีกทีนะครับ ว่าต้องทำไงนะครับ ตัวอย่างนะครับ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมีแท็บเมนูขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ อธิบายถึง ขณะนี้นักศึกษาเข้าระบบแล้วนะครับ มีรหัสนักศึกษาชื่อนักศึกษานะครับ มีเมนูสำหรับออกจากระบบนะครับ กรณีที่เลิกใช้ หน้าแรกนี้จะเรียกว่า dashboard นะครับ นักศึกษาสามารถตกแต่ง ข้อมูลของตัวเองได้นะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับนักศึกษาว่าต้องการแสดงผลข้อมูลใดๆนะครับ อย่างตัวอย่างก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับ ที่สำคัญ สำหรับที่จะแสดงนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อนักศึกษาต้องการค้น ข้อมูลนักศึกษาเองนะครับ ก็สามารถ search แล้วก็ จะแสดงผลของตัวนักศึกษาเองครับ มีรหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลนะครับ สาขาใดนะครับ แล้วก็คณะใดนะครับ ข้อมูลส่วนสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ สถานภาพของนักศึกษาเอง สามารถเช็คในระบบนี้ได้นะครับ ว่าขณะนี้ สถานภาพของท่านคือสถานภาพใดนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ความรู้ความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศนะครับ สามารถตรวจสอบว่าท่านผ่านได้หรือยังนะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลวิทยานิพนธ์นะครับ แล้วก็การศึกษาอิสระนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ ในระบบนี้ด้วยนะครับ สามารถตรวจสอบชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กระบวนการ ในการทำวิทยานิพนธ์ของท่านนะครับ สามารถตรวจสอบ ในระบบนี้ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น การสอบวัดความรู้ความสามารถ คุณสมบัติต่างๆนะครับ การยื่นหัวข้อของท่านนะครับ จะระบุวันนะครับ แล้วก็สถานภาพผ่านหรือเปล่านะครับ จนท่านสอบ เสร็จนะครับตัววิทยานิพนธ์แล้วก็เข้าเล่มสมบูรณ์นะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลทุนนะครับสำหรับนักศึกษาที่ขอทุนนะครับ ก็จะแสดงหลักฐานตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าท่านยื่นทุนในช่วงเทอมใด ภาคการศึกษาใดนะครับ รหัสทุนของท่านคือตัวใดนะครับ โอนเงินในวันที่เท่าไหร่โดยใครนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ นักศึกษา ในปีนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำวิทยานิพนธ์คนที่ทำการศึกษาอิสระนะครับ จะต้องเข้ามากรอกข้อมูลในระบบ GSMS นะครับ แล้วก็ทางเราจะใช้ตรงนี้เป็นหลักฐานนะครับ เพื่อที่จะประกอบ การจบของท่านนะครับ อย่างตัวอย่างก็จะเป็นการเผยแพร่ทางวารสารวิชาการนะครับ แล้วก็การประชุมวิชาการนะครับ ในส่วนสไลด์ถัดไปเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าท่านต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ต่อมาข้อมูลอาจารย์นะครับ สามารถเข้าไปค้น สืบค้นข้อมูลอาจารย์ได้นะครับตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์ สาขาของอาจารย์คณะอาจารย์ความเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ก่อนที่เราจะแต่งตั้งอาจารย์เป็นที่ปรึกษานะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ แล้วก็จะมีข้อมูลปัจจุบันนะครับ ว่าอาจารย์ท่านนี้มีนักศึกษาในสังกัดแล้วกี่ท่านนะครับ กี่คน อย่างตัวอย่างนี้ก็เป็นภาระงานเกินของอาจารย์นะครับ สามารถตรวจสอบได้ว่าอาจารย์มีภาระงานที่มากน้อยแค่ใดนะครับ ก่อนที่เราจะตั้ง อาจารย์เป็นที่ปรึกษานะครับ เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นได้ เมื่อเข้าระบบแล้วนะครับ ทางเราอยากให้นักศึกษาเข้ามากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ เพื่อ เราจะติดต่อท่านนะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับ การไปต่างประเทศของท่านด้วยนะครับ เป็นช่องทางที่เราจะช่วยเหลือท่านนะครับ กรณีเกิดปัญหาในต่างประเทศนะครับสำหรับคนที่ไปทำวิจัยไปอบรมไปดูงานนะครับ ไปประชุมวิชาการนะครับ รบกวนเข้ามากรอกข้อมูลในตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ การกรอกแบบฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็เป็นบริการใหม่สุดเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะสามารถปริ้น จากระบบได้เลย โดยที่ท่านไม่ต้องไป เขียนเองนะครับ ตัวนี้ที่อธิบายเบื้องต้นนะครับสำคัญสุดก็คือการไปเผยแพร่ผลงานนะครับ เมื่อท่านไปเผยแพร่ผลงานนะครับ เข้ามากรอกข้อมูลในระบบเลยนะครับ ไม่ต้องรอจนถึงในช่วงที่จะจบนะครับ เพราะว่าจะมีคนที่เข้ามากรอก ในช่วงนั้นเยอะนะครับ การประชุมวิชาการต่างๆนะครับ วารสารทางวิชาการนะครับ หรือการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบต่างๆนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมคือ 3 อย่างนี้นะครับ เราจะใช้เป็นหลักฐานนะครับ ประกอบการจบของท่านนะครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ไม่ อนุมัติให้ท่านเผยแพร่ในระบบนะครับ แล้วก็ใช้เป็นหลักฐานไม่ได้นะครับ ประกอบด้วยปกนะครับ ที่ท่านไปนำเสนอผลงานมานะครับ สารบัญที่ระบุว่าผลงานของท่านอยู่ใน เล่มนี้อยู่ในหน้าไหนนะครับ แล้วก็ตัวบทความฉบับเต็มของท่านนะครับ แนบในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลนะครับ เข้ามากรอกข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วก็แนบ ในช่องข้างล่างนี้นะครับ แนะนำให้เป็นไฟล์ PDF นะครับ เพราะว่าจะมีขนาดเล็กนะครับ กรณีที่นักศึกษาขอทุนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็เมื่อมีช่วงที่จะต้องขอทุนนะครับ ต้องเข้ามากรอกข้อมูลทุนในระบบ GSMS นี้เท่านั้นนะครับ ตัวทุนนะครับกรอกข้อมูล ตามรายละเอียดต่างๆ เมื่อท่านกรอกข้อมูลแล้วนะครับ สถานะของท่านในการ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่จะขึ้นอยู่กับระบบนี้เท่านั้นนะครับ ท่านก็จะตรวจสอบสถานะของท่าน แล้วก็ประวัติ ที่ท่านยื่นขอทุนนะครับ แล้วก็การโอนเงินจากทางเราไปให้ ตัวท่านนะครับ อันนี้ตัวอย่างของนักศึกษาที่ขอทุนนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น การยื่นเบิกเงินของท่านนะครับงวดที่ 1 2 นะครับ มีการโอนแล้วงวดที่ 1 2 นะครับ โดยใครวันที่เท่าใดนะครับ ใช้เป็นหลักฐานนะครับ ในการสืบค้นวิทยานิพนธ์นะครับ สามารถสืบค้นเบื้องต้นนะครับ วิทยานิพนธ์จากระบบนี้ได้นะครับ การเผยแพร่ผลงานเช่นกันนะครับ สามารถดาวน์โหลด full paper เข้าไปอ่านก่อนได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การส่งเล่มวิทยานิพนธ์นะครับ กรณีที่ท่านทำวิทยานิพนธ์นะครับ ต้องเข้ามาตรวจสอบ format กับทางบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ ใช้ช่องทางนี้นะครับสำหรับสื่อสารกับ นักศึกษาและก็เจ้าหน้าที่นะครับ ตรวจสอบความก้าวหน้าของนักศึกษาเองนะครับ ซึ่งท่านจะมีเวลา 45 วันในการตรวจสอบรูปเล่มนะครับ แล้วก็ ทำเล่มให้สมบูรณ์นะครับ พร้อมเข้าปก แล้วก็สุดท้ายนะครับในการ เมื่อท่านจะอยากติดต่อนะครับ เมื่อพบปัญหาแล้วก็อยากสอบถามนะครับ ท่าน ส่งเข้ามาอีเมลนี้ได้นะครับ graduate@kku.ac.th นะครับ อีเมลนี้จะระบุอยู่ในหลังเล่มคู่มือสีเขียวอยู่แล้วนะครับ รบกวนนะครับ ระบุรหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษานามสกุลนะครับ แล้วก็ปัญหาที่พบนะครับ ถ้ามีไฟล์แนบก็แนบมาด้วยนะครับ เพราะส่วนมากจะส่งมาเฉพาะปัญหาไม่ส่งชื่อกับนามสกุลมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้เมลที่มันเป็น เมลที่เป็นทางการนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเมลของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ ถ้าเมลส่วนตัวอาจจะ สื่อสารเข้าใจยากนิดนึงว่าเป็นเมลของใครนะครับ ส่วนของผมก็จบแค่นี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณอภิเชษฐ์นะคะ เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่านักศึกษาเข้ามาครั้งแรกเล่มเขียวเล่มนี้สำคัญที่สุด เริ่มเข้ามาวันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการสำเร็จการศึกษา ทุกอย่างต้องกรอกข้อมูลในระบบนะคะ แล้วก็อยากให้เราเนี่ยเข้าไปเช็คเล็กน้อยนะคะ ชื่อสกุลตัวเองถูกต้องไหม มีปัญหามาแล้วนะคะ ในช่วงจะขอทรานสคริปต์สำเร็จการศึกษาการันไม่ถูกตัวอักษรหายไปหนึ่งตัว จะไปต่างประเทศขอวีซ่าไม่ได้เพราะชื่อไม่ตรงกับทรานสคริปต์หรือไม่ตรงกับสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ อันนี้ย้ำเล็กน้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงของการลงทะเบียนวิชาเรียนนะคะ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยคุณสมโภชถิ่นปุค่ะ วิทยากรจากสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับในนามของสำนักทะเบียนและประมวลผลนะครับหรือสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการนะครับก็ยินดีกับนักศึกษานะครับซึ่ง ต่อไปผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อกับสำนักทะเบียนนะครับโดยเฉพาะการลงทะเบียนวิชาเรียนนะครับซึ่งการลงทะเบียนวิชาเรียนของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาไทยนักศึกษาต่างชาติแล้วก็นักศึกษาภาคปกติภาคพิเศษนะครับปริญญาตรี โท-เอกนะครับหรือปบัณฑิตนะครับทั้งระบบเราลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็จ่ายเงินผ่านธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ เว็บไซต์ของสำนักทะเบียนนะครับก็คือใช้ลงทะเบียนใช้ ดูเกรดนะครับใช้ รายงานตัวเป็นนักศึกษานะครับเมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาไปแล้วนักศึกษาก็เข้ามาขึ้นทะเบียนบัณฑิตนะครับเป็นบัณฑิตนะครับซึ่งเมื่อกี้จะมีข้อมูลเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของบัณฑิตอยู่บางส่วนนะครับซึ่งผมจะนำเสนอต่อไปนะครับ เข้าใจว่านักศึกษาทุกท่านนะครับรายงานตัวแล้วนะครับ ถ้านักศึกษายังไม่รายงานตัวจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับวันนี้เป็นวันลงทะเบียนวันแรกของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับคือ โทถึงเอกเราจะเรียกว่านักศึกษาบัณฑิตศึกษานะครับระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ครับก็ ก่อนอื่นก็จะมาทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับจะลงทะเบียนได้ต้อง มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนว่า กำหนดการลงทะเบียนนะครับตามปฏิทินการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับก็คือนักศึกษารหัส55นะครับคือ ท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับลงทะเบียนวันนี้เปิดให้ลงแล้วนะครับแต่ว่านักศึกษาที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก่อนจะลงต้องไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนนะครับไปพบ งานทะเบียนของคณะซึ่งคาดว่าเป็นตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายแล้วก็ลงให้เสร็จซะนะครับแล้วก็ลง ตั้งแต่วันที่15ถึง18นะครับวันแรกของการให้ลงทะเบียนเราจะเปิด 8:30 นนะครับก็คือเริ่มเช้าวันแรกของการลงทะเบียนนะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับซึ่งวันสุดท้ายนะครับขอเรียนว่าวันสุดท้ายวันที่18ตุลาคม2555นะครับก็เปิดให้ลงถึง 18.00 น.นะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับหลังจากนั้นคือเราเผื่อเวลาไว้หลังจากนั้นเผื่อมีนักศึกษาจะจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับนักศึกษาก็สามารถไปจ่ายที่สถาบันการเงินได้นะครับ การลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มีการลงทะเบียนเพิ่มลงทะเบียนช้านะครับลงทะเบียนช้าคืออะไรนะครับลงทะเบียนช้าก็คือว่านักศึกษาที่ลงไม่ทันภายใน18ตุลาคมนี้นะครับนักศึกษาอาจจะ คือการรายงานตัวแล้วก็การจ่ายเงินในเทอมครั้งแรกเทอมแรกที่นักศึกษาเข้ามานะครับเป็นการรายงานตัวนะครับส่วนการลงทะเบียนนะครับอย่างที่เรียนว่าวันที่15ถึง18นะครับนักศึกษารายงานตัวแล้วต้องลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนของนักศึกษาเทอมแรกที่เข้ามานะครับลงทะเบียนไม่ต้องจ่ายเงินอีกนะครับก็คือจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาไปแล้วนะครับคนละ 20,000 คนละ 15,000 คนละ 30,000 นะครับจ่ายไปแล้วนะครับขอให้นักศึกษาไปตรวจสอบนิดนึงว่าจ่ายแล้ว ในสถานภาพของนักศึกษาก็คือสถานภาพรายงานตัวแล้วนะครับแล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับถ้านักศึกษายังไม่ชำระเงินสมมุตินะครับยังไม่ชำระเงินจะลงทะเบียนไม่ได้ไม่มีเมนูการลงทะเบียนเลยนะครับนักศึกษาก็จะสงสัยต่อนะครับ ถ้านักศึกษาลงทะเบียนไม่ทันภายใน18ตุลานะครับนักศึกษาต้องรอลงทะเบียนช้านะครับเรียกลงทะเบียนช้านะครับ ลงทะเบียนช้าวันที่22ถึง31ตุลานะครับซึ่งการลงทะเบียนช้าจะเสียค่าปรับวันละ50บาทนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยก็ไม่อยากจะปรับนักศึกษานะครับขอให้ลงทะเบียนให้เสร็จภายใน18นะครับ สมมุติว่ามีวิชาที่จะลงทะเบียนสัก4วิชานะครับแล้วก็ ลงได้แค่3ก็ลง3ไปก่อนนะครับแต่ว่าต้อง9หน่วยกิตขึ้นไปนะครับต้องลง3หน่วยกิต3วิชาไปก่อนแล้วก็มาลงเพิ่มวันที่22การลงทะเบียนเพิ่มไม่ต้องเสียค่าเพิ่มรายการไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับก็คือลงทะเบียนได้เหมือนกับลงทะเบียนปกตินะครับ แต่ว่าถ้านักศึกษาลงทะเบียนช้าสมมุติว่ามีนายกไปลงทะเบียนวันที่22นะครับเสียค่าปรับเลย50 บาท ก็จะต้องพิมพ์ใบแจ้งยอดเฉพาะค่าปรับไปจ่ายที่ธนาคารนะครับถ้าลงวันที่23ก็เสีย100ลงวันที่24ก็เพิ่มขึ้นวันละ50 บาทนะครับซึ่งก็ขอให้นักศึกษาดำเนินการให้เสร็จภายใน18นะอย่าได้ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ อีกอันนึงก็คือค่าธรรมเนียมการศึกษานักศึกษาจ่ายไปแล้วนะครับเทอมแรกนักศึกษาจ่ายไปแล้วนะครับแต่ว่าเทอมที่2นะครับ เทอมที่2นักศึกษาต้องลงทะเบียนก่อนแล้วไปจ่ายเงินทีหลังนะครับจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าระบบยังเหมือนเดิมนะครับ การชำระเงินนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นผมเช็คแล้วว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มี สถานที่ให้ชำระเงินได้มากมากนะครับมากที่สุดเลยในประเทศไทยนี้นะครับของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับส่วนใหญ่เขาก็1หรือ2 3แบงค์ไม่เกินนี้นะครับของมหาวิทยาลัยมี7แบงค์นะครับมี6แบงค์แล้วก็สถาบันการเงินอีก2ที่นะครับคือ เริ่มตั้งแต่ไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารทหารไทยนะครับจ่ายผ่านไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ ที่ล่าสุดก็คือเมื่อเซ็นสัญญาเมื่อต้นเดือนตุลานี่เองก็คือจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็เราก็จ่ายได้นะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็พยายามเอื้อให้นักศึกษาที่อยู่ห่างไกลนะครับบางที่ไม่น่าเชื่อว่า บางอำเภอไม่มีธนาคารนะครับมีไปรษณีย์เขาก็ไปจ่ายได้มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามมหาวิทยาลัยก็พยายามที่จะกระจายนะครับ ส่วนแบบฟอร์มคำร้องต่างๆก็อยู่ในทั้ง ของสำนักทะเบียนเว็บของสำนักทะเบียนแล้วก็เว็บบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ มาดูข้อปฏิบัติในการลงทะเบียนนะครับจะลงทะเบียนต้องทำยังไงบ้างนะครับควรเปลี่ยนรหัสผ่านหลังจากเข้าใช้ครั้งแรกนะครับรหัสผ่านของนักศึกษานะครับก็คือ username เป็นรหัสประจำตัวนักศึกษา รหัสผ่านเป็น รหัสประจำตัวประชาชนนะครับ13หลักนะครับถ้าเป็นนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับก็จะเป็น เลขที่ของพาสปอร์ตนะครับซึ่งเข้าไปใช้ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนแล้วก็ต้องจำให้ดีนะครับถ้าจำไม่ได้ จะต้องเสียมาที่สำนักทะเบียนนะครับเสียตังค์อีก10 บาทมาขอให้เขาดูรหัสผ่านให้เขาก็จะพิมพ์ให้นะครับเปลี่ยนแล้วก็จำให้ดีนะครับ ศึกษาหลักสูตรที่เข้าศึกษานะครับก็คือตอนบ่ายนี้นะครับจะไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาจะไปพบ งานบริการของคณะนะครับจะได้รู้ว่าหลักสูตรทั้งหลักสูตรจะเรียนวิชาอะไรบ้างเรียนกี่ปีกี่เทอมนะครับซึ่งรายละเอียดคณะจะเป็นผู้ แจ้งนะครับแล้วก็ หลังจากศึกษาแล้วถึงมาลงทะเบียนนะครับดูรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนนะครับดูกลุ่มวิชาว่าวิชาที่เปิดสอนมีกี่กลุ่มอาจารย์ประจำวิชาคืออะไรนะครับอันนี้สามารถดูได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าลงทะเบียนถึงแม้จะผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ นักศึกษาต้องปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนลงทะเบียนนะครับโดยเฉพาะวิชาวิทยานิพนธ์นะครับขอเรียนว่าวิชาวิทยานิพนธ์ นักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะเรียนเฉพาะ วิทยานิพนธ์อย่างเดียวนะครับต้องแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนลงทะเบียนนะครับเทอมแรกจะมีปัญหาอยู่เทอมแรกตอนบ่ายนี้ต้องไปคุยกับทางคณะเลยทางอาจารย์ว่าอาจารย์ท่านไหนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็บันทึกเข้าไปในระบบมิฉะนั้นจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับต้องรีบให้ทำให้เสร็จนะครับ ติดตามข่าวประกาศของมหาวิทยาลัยหรือของสำนักทะเบียนนะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งขอย้ำก็คือว่าลงทะเบียน ตามกำหนดนะครับแล้วก็ชำระเงินตามกำหนดนะครับอย่างที่เรียนว่าของเราตั้งเซตระบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับถ้าถึง8โมง 18.30 18.00 น.ของวันสุดท้ายนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนเมนูการลงทะเบียนก็จะหายไปนะครับนักศึกษาก็จะลงทะเบียนไม่ได้นะครับก็จะต้องไปลงทะเบียนเพิ่มลงทะเบียนช้าเสียตังค่าปรับอีกนะครับต้องดูกำหนดการดีๆนะครับแล้วก็ลง ตามกำหนดนั้นนะครับ ไม่ควรให้ผู้อื่นลงทะเบียนแทนนะครับอันนี้ สำคัญนะครับเพราะว่าบางที ประธานให้เลขาลงให้นะครับเลขาลงผิดนะครับประธานก็ผิดไปด้วยนะครับก็คือต้องมาแก้นะครับคือบางทีระดับบัณฑิตศึกษานะครับขอเรียนว่าผิดทั้ง กลุ่มเลยอะครับผิดวิชาหนึ่งทั้งกลุ่มเลยเพราะว่าถามว่าลงยังไงก็คือคนเดียวลงให้ผิดก็ผิดไปด้วยกันนะครับ วิชาต้องศึกษาดีๆนะครับว่าวิชาไหน โดยเฉพาะวิชาทางสัมมนานะครับ ก็ให้ลงทะเบียนแบบคือในหลักสูตรจะกำหนดนะครับหลักสูตรก็กำหนดไม่เหมือนกันอีกบางคณะวิชาสัมมนาให้ลงเป็นแบบคิดเกรดบางคณะให้ลงเป็นแบบออดิตนะครับคือไม่เหมือนกันนะครับต้องดูหลักสูตรของตัวเองตอนบ่ายนี้ต้องเอาให้ชัดว่า ถามทางงานบริการว่าจะให้ลงยังไงนะครับ เมื่อใช้ระบบแล้วควร log out ออกจากระบบนะครับเพราะว่าถ้าไม่ log out ออกถ้าอยู่ในช่วงเพิ่มถอนนักศึกษาก็จะมาแอบมาถอนก็ได้นะครับแต่ก่อนมีเรียนลงทะเบียนที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ พอไม่ log out ออกอยู่ในช่วงกำหนดการถอนไม่รู้ใครเป็นใครอะครับเขาก็มาถอนวิชาของตัวเองก็มีนะครับอันนี้ระดับปริญญาตรีมีนะครับแต่ว่าระดับปริญญาศึกษายังไม่เจอแต่ว่าเมื่อใช้แล้วข้อมูลส่วนตัวของนักศึกษาควรจะ log out ออกนะครับ ต้องไม่มีหนี้สินในระบบนะครับในห้องสมุดหรือห้องสมุดอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าตัวเองยืมก็คงไม่ค่อยเป็นไรนะครับตัวเองยืมตัวเองไปคืนถ้ายืมให้เพื่อนเพื่อนไม่คืนนะครับเวลาล็อกการลงทะเบียนเขาไม่ได้ล็อกเพื่อนนะครับเขาล็อกคนที่ยืมนะครับเดี๋ยวทางห้องสมุดจะมาว่าต่อนะครับว่าล็อกแล้วจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมรู้ว่าถ้าล็อกแล้วลงทะเบียนไม่ได้นะครับถ้าไม่คืนห้อง ถ้าไม่คืนหนังสือไม่จ่ายค่าปรับจะลงทะเบียนไม่ได้ทางโน้นล็อกเลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นแล้วลงทะเบียนวิชาประเภทวิทยานิพนธ์นะครับการศึกษาอิสระนะครับต้องลงเป็นแบบ SU นะครับก็คือแบบเครดิตนะครับคือนับเครดิตนับหน่วยกิตนะครับ ถ้าลงเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับบัณฑิตศึกษาก็คือลงเป็นแบบ audit นะครับก็คือต่างกันนะครับ audit จะไม่นับเครดิตนะครับ แล้วก็วิชาอื่นๆต้องเช็คกับทาง คณะนะครับว่าจะให้ลงแบบไหนนะครับชำระเงินตามกำหนด แล้วก็ตามใบแจ้งยอดนะครับบางที นักศึกษาก็ไม่ดูครับว่าคือระดับบัณฑิตศึกษาเงิน 65,000 ก็เคยจ่ายให้เพื่อนมาแล้วนะครับคือแต่ว่าของเราเช็คได้ คือบางท่านนะครับก็คือฝากให้เพื่อนลงทะเบียนให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ฝากจ่ายเงินนะครับเพื่อนก็ไปลงทะเบียนให้เสร็จ เวลาไปจ่ายเงินเอาของเพื่อนไปจ่ายนะครับคนที่ถูกใช้อะครับเอาของเพื่อนไปจ่ายของตัวเองไม่ไปจ่ายนะครับก็คือ เราเช็คเจอเพราะว่าบ้านอยู่คนละจังหวัดนะครับจ่ายมาจาก สกลนครนะครับแต่ว่า นักศึกษาอยู่ที่ สารคามประมาณนี้ครับก็คือคนที่ทั้งลงให้ทั้งเอาของเพื่อนไปจ่ายให้ด้วยนะครับก็ใจดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาเช็คแล้วก็ตัวเองก็โดนลงทะเบียนใหม่เสียค่าปรับนะครับเพื่อนก็ไม่ได้ลง คือเพื่อนก็ต้องมาขอเงินคืนมันก็จะยุ่งอยู่นะครับขอให้เช็คให้ดีนะครับ เมื่อเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ไม่ให้คนอื่นรู้นะครับถ้าคนอื่นรู้อาจจะไปเช็คข้อมูลของตัวเองได้นะครับ ตรวจสอบใบแจ้งยอดชื่อจำนวนเงินนะครับอันนี้ผมเรียนไปแล้วว่าบางทีเอาของเพื่อนไปจ่ายนะครับ ปัญหาที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่เจอนะครับลงทะเบียนผิดประเภทผิดกลุ่มนะครับก็คือ บางที ให้ลงเป็นแบบอย่างยกตัวอย่างง่ายๆภาษาอังกฤษนะครับลงเป็นแบบ audit ไปลงเป็นแบบเกรดอย่างเงี้ยครับก็คือต้องเช็คกับคณะดีๆนะครับถ้าเช็คดีๆแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับหรือถ้า ลงทะเบียนผิดในช่วงที่กำลัง เพิ่มถอนกันอยู่ก็ถอนออกเพิ่มเข้าไปได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ลงทะเบียนไม่ทันจ่ายเงินไม่ทันนะครับ ก็จะต้องลงทะเบียนช้านะครับถ้าลงทะเบียนช้าก็หมดกำหนดแล้วทำยังไงให้ติดต่อที่คณะเลยนะครับก็คือบางทีคือส่วนใหญ่สังเกตดูแล้วถ้านักศึกษามานั่งในห้องนี้ปฐมนิเทศแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นห่วงคนที่ไม่มาปฐมนิเทศนะครับเพราะว่าเหมือนกับ จ่ายเงินไปแล้วก็คือลงทะเบียนแล้วไม่ใช่นะครับลงทะเบียนคือวันที่15ถึง18นะครับ ถอนวิชาแล้วยังปรากฏในผลการลงทะเบียนก็คืออันนี้คือถอนออกไม่ครบทั้งขบวนนะครับโดนถอนวิชาเรียนนะครับผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ อันนึงที่สำคัญก็คือ ผมเรียนไปแล้วว่าวิชาวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระนะครับต้องแต่งตั้งกรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์แล้วเท่านั้นที่จะลงทะเบียนได้นะครับวันนี้ถ้าท่านไหนที่ลงทะเบียนเรียนแบบวิทยานิพนธ์อย่างเดียวต้องรีบไปแต่งตั้งภายในวัน2วันนี้ก็จะลงทะเบียนได้นะครับให้ผู้อื่นลงทะเบียนและลงทะเบียนผิดนะครับอันนี้ผมเรียนไปแล้วนะครับ ลงทะเบียนต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของวิชานะครับอันนี้ระบบจะเช็คนะครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดก็คือระบบจะเช็คนะครับคนเราเช็คไม่ไหวนะครับ ตารางสอนตารางสอบซ้ำซ้อนนะครับก็จะลงทะเบียนไม่ได้นะครับซึ่งระบบก็จะเช็คให้นะครับ เข้าใช้ในระบบไม่ได้ลืมรหัสผ่านอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าลืมรหัสผ่านต้องมาที่สำนักทะเบียนจ่ายเงินค่าดูรหัสผ่านอีก10 บาทนะครับแต่ก่อนเราไม่เก็บนะครับพอ ผิดมาก็มาอเต็มเลยครับตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับต้องเสียเวลามาที่สำนักทะเบียนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษานะครับแจ้งคณะนิดนึงว่าให้คือเราก็แจ้งนะครับทางสำนักทะเบียนก็แจ้งคณะแล้วว่าถ้าใครเป็นนักศึกษาทุนการได้รับทุนการศึกษาก็แจ้งที่คณะ แจ้งทำหนังสือแจ้งมาที่สำนักทะเบียนสำนักทะเบียนก็จะอัปเดตในระบบให้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนโดยที่มียอดค้างในระบบก็จะลงทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเจอปัญหาแล้วจะไปติดต่อที่ไหนนะครับรหัสผ่านนะครับก็ติดต่อที่สำนักทะเบียนนะครับ วิชาไม่ได้สำรองวิชาเต็มนะครับก็ติดต่อที่คณะก็ได้นะครับไม่ทราบสาเหตุเลยเนี่ยคงไม่มีนะครับคือถ้าลงไม่ได้เนื่องจากเวลาสอนตารางสอนตารางสอบซ้ำซ้อนก็จะ บอกในระบบอยู่นะครับมีอันนึงก็คือนักศึกษาระดับ